ครับสวัสดีครับ ช่วงนี้น้องทอง ก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นักลงทุนอาจจะกังวลเรื่อง เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย นะจะมีประชุมกลางเดือนมิถุนายน และก็เรื่องเศรษฐกิจ และก็สงครามนะครับ เมื่อวานน้องทองก็ ลงไป โลของเมื่อวานก็แถวแถว 37 36นะฮะ และตอน บ่ายตอนค่ำก็ดีดขึ้นมานะครับมาปิดที่ เนี่ยมาชนต้าน1855แล้วก็ลงมา ตอนนี้อยู่ที่1850นะฮะ ทำท่าว่าจะยืนไม่อยู่แต่น้องทองก็พยายาม ดันขึ้นไปอีกนะครับ แท่งเดย์ปิดเมื่อเช้านี้นะครับวันที่8ดูดีนะฮะเขียว นะครับยืนเหนือ 1,850 ได้ เมื่อวานปิดแดงนะฮะ ก็เลยมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ช่วงนี้ น้องทองถ้าหลุด1850ก็ลงไม่ลึกมากนะฮะ จะอยู่แถว โลล่าสุดก็ประมาณ1828นะฮะ แล้วก็ น้องทองก็ขึ้นมาได้อีกนะครับ ถ้าแพทเทิร์นแบบนี้นะฮะเราต้อง ดูก่อนนะครับ จะยังไม่เปิดออเดอร์ buy หรือ sell นะครับ ดูว่าน้องทอง ยืน 1,850 แล้วก็มี แรงซื้อนะฮะเราถึงจะ buy นะครับ แต่ถ้าน้องทอง ปิด ยืน 1,850 ไม่ได้ เราก็จะหาจังหวะ sell นะครับ หรือไปรอข้างล่าง นะฮะแนวรับ แถว 1840 1825นะฮะเนี่ย แถวแนวรับ25นะครับถ้าแข็งๆเลยก็ 1,800 นะฮะ 1,808 หรือ 1,810 เนี่ยประมาณนี้นะฮะ นี่จะเป็น Demand Zone ที่แข็งแรงนะครับ ทีนี้เราก็ดูปัจจัย เรื่องดอลลาร์นะฮะ ถ้าดอลลาร์เบรกแนวต้าน 102 ขึ้นไปข้างบน หมายว่าดอลลาร์แข็ง น้องทองก็จะขึ้นลำบากก็คงจะต้องย่อลงอีกนะครับ ช่วงนี้ ก็ต้องดูดอลลาร์ เป็นปัจจัย หลักที่จะกดดันทองนะครับ ส่วนเรื่องเงินเฟ้อเรื่องสงครามรัสเซียยูเครน เราก็ติดตามอัปเดตตลอดเวลานะครับ ก็ ถ้ามีการยิงขีปนาวุธระยะไกลขึ้นมา จะทำให้ทอง พุ่งทันทีนะครับ ขอให้ทุกท่าน ที่ลงทุนขอให้ โชคดี หรือท่านที่สนใจ กำลัง สนใจจะเทรดทอง ก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็มี โค้ชหลายๆท่านนะสอนนะครับ หรืออยากจะเปิดบัญชีกับเรานะครับผมก็เป็น IB ให้กับ โบรกเกอร์ด้วย ก็ยินดีแต่ผมไม่ใช่โค้ชนะครับผมเป็นไกด์ ได้ แค่แนะนำ พื้นฐานการเทรดทองนะครับ ในขั้นพื้นฐานการดูแนวโน้ม ดูเทรนด์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็พอจะแนะนำได้นะครับ ช่วงที่ งานทัวร์น้อย เราก็มานั่งเทรดนั่งศึกษานั่งดูกราฟกันไป นะครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ